โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมได้โหลด mod ตัวหนึ่งมานะผมโอ้ย ก็คือ mod Be a Mob นั่นเองนะครับผม แล้ว เราเนี่ยจะสามารถ เปลี่ยนร่างเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ผมเป็น น้องหมาอยู่นะผมนี่ใส่ชุดเกราะด้วยโอ้โหชุดเกราะ <laughs> โอ้โห น้องหมาถือโล่ด้วย แล้วผมก็อุปกรณ์ก็จะมี3อย่างด้วยกันนะผมนี่มันก็คือ เป็นรูป Creeper Enchant นะครับผม อันนี้มันก็จะเหมือนเป็น ความสามารถ ของม็อบที่เราเป็นอยู่นะครับผม แล้วส่วนอันนี้เนี่ยก็คือการเป็นม็อบตัวนั้นนะครับผมที่มันเป็นรูปสตีฟเนี่ย แล้วก็ อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นรูป Creeper นะครับผมก็คือการกลับเป็นคนนั่นเองนะครับผม มันก็จะงงๆนิดนึงนะครับผม โอเคก่อนอื่นเลยเปลี่ยนมุมมองไปแล้วเปลี่ยน โอเค มา เราก็จะมาแค่เดินเล่นๆแล้วก็ไปเปลี่ยนพวกม็อบตัวอื่นนะผมให้แค่ไหนโอเคก่อนอื่นเลย เราจะเป็นตัวอะไร ในตรงนี้นี่ตัวอะไร หมูเหรอ น่าจะใช่นะ สวัสดี เจ้าไก่ อุ้ย เฮ้ย ทุกคน โอ้ ผมมีอะไรอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเป็นเอ้า เฮ้ย เกิดอาการบั๊กเหรอเนี่ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ย อ๋อผมรู้แล้ว ผมถือที่มันแปลงร่างเป็นคนอยู่มันก็เลยแปลงร่างไม่ได้โอเค นะเดี๋ยวเราจะ เป็นเจ้าไก่กันนะครับนี่อุ้ย มองไม่เห็นไก่เลยเห็นแต่ชุดเกราะ โอ้ย โอเคนี่ความสามารถของไก่ก็คือการออกไข่นั่นเองเย้ เย้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยจะ รู้สึก เร็วขึ้นเหรอ อ๋อ บินอยู่ โอ้โห ตอนนี้ผมก็เป็น game mode creative อยู่นะคะผมก็เลยบินได้ โอเค เดี๋ยวรอ ลองตกจากที่สูงว่ามันจะช้าขนาดไหนกันเชียว ก่อนอื่นเลย เอาชุดเกราะออกก่อน ไม่ ทำไมครับ โอเค มา เฮ้ย เอาโล่ออกด้วย เฮ้ย โอเคมา จะตกแล้วนะ วิ่ โอ้ ช้ามากเลย ไก่ KFC นะ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาละเรามา อุ้ย นี่มัน Nether อย่างนั้นเหรอ ไหนดูซิมีตัวอะไร โอ้ นี่มัน Blaze อย่างนั้นเหรอ ไหนลองเป็นชิอุ้ย ว้าว อู้ สุดยอด ความสามารถสุดยอดมาก โอ้ สุดยอดไปเลย ถล่ม Nether อย่าง โอ้โห ความสามารถของ Blaze นี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันนะผม สุดยอดไปเลย โอเค ปึ๊บ ต่อไปเป็น Ghast โอ้ ตัวใหญ่เกิน ตัวใหญ่เกินไป ไหนมาดู ปึ๊บ โอ้ ก็ความสามารถคล้ายๆกันนะผมกับ Blaze โอเค ปึ๊บ ตัวนี้ จำชื่อไม่ได้ มันคือตัวอะไร จำชื่อไม่ได้ จำได้ว่า มันอยู่ในลาวาได้ ตัวอย่างเนี้ย โอ้ย บินไป เอ๊ะ Blaze ถ้าเราเป็น game mode survive เราจะสามารถบินได้ไหม เฮ้ย ตัวนี้ หิว เลือดน้อย เฮ้ย กินดิ กิน โอเค เป็น Blaze เออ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 บ บบบบบบบ what เมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้น โอเค ตัวนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เอ้ย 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 เฮ้ย ตกเจ็บด้วยเหรอ เฮ้ย อ้า ต้องตายด้วย อ้า ตาย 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 โอ้ โอ้ยังชั่ว โอเค อะไร Nether อยู่ตรงนี้ โอเค โอ้ ชับ โอเคยังทันยังทัน กลับมาเก็บของก่อน โอเค เฮ้ยต้องก้มหน้า โอเคก้มหน้าถึงจะลง เอาล่ะเปลี่ยนเป็นตัวเอง เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ขอมาเอาของก่อน ทำซะเขาเละเลยนะ โอ้ย นี่คือเบสตัวจริงสินะ เฮ้ย ฉันจะต้องเป็นแกแล้วสิ ถึงแล้ว แกนี่ เอ้า เฮ้ยทำไม โอ้ย ฆ่าแล้วนี่ก่อน มาดิ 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 โอเค มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วโอเค จัดการเจ้าตัวนี้เสร็จ เหลือเบส โอ้โห ขอดู command ได้ไหมเนี่ย โอ้ย จริงๆเลย ขอดู command หน่อย ปึ๊บ อุ้ย ทุกคนก็สามารถลอกตามเขาได้นะครับ capture อะไรเอาไว้ก็ได้ โอเค เอาละ งั้นเป็นเกตก็ได้ แต่ว่าเราต้องหันหน้ากลัว ปึ๊บ โอเค นั่นไงว่าแล้ว เอาละก่อนอื่นเลยฆ่าเจ้าบ๊อบบี้ตัวนั้น เอ้ยบ๊อบบี้สวัสดี โอ้โห เกต เต็มหน้าจอเลยนะ โอ้โห โอ้ย บินธรรมดาดีกว่า สรุปเอายังไงดีเนี่ย ขอเอาปุ่มก่อน โอ้โห แก๊สใหญ่มาก ปุ่ม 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 นี่ไง ปุ่ม โอเค อุ๊ย โอ้ไม่นะ command ของเขา ฉันจะต้องห้าม พัง command โอ้ย ขอกลับเป็น มนุษย์ก่อน โอเค ฉันจะต้องห้ามพัง command จึ๊บ จึ๊บ โอเค ได้เป็น Blaze สักที โอเค โอ้รู้สึก มันรำคาญจังโอเคเปลี่ยนพื้นที่ครับทุกคน ที่นี่เละ ตุ้มเป๊ะและ เป็น Blaze ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยแต่ Blaze มันจะไปก่อเรื่องสิ ไม่เอาดีกว่า โอเค ผมว่า นะ ไปหา Ender Dragon ดีกว่า Ender Dragon แกอยู่ไหน จงโผล่มาซะ ไม่มา โอเคนั้นดูตรงนี้ก่อน อาจจะมี ไม่ไปก็ได้ เอ๊ะแป๊บนะเราสามารถสร้างได้นี่ เราสามารถสร้างไป Ender ได้ เพื่อที่จะไป แปลงเป็น Ender Dragon เราไม่ต้องเสียเวลาอะ หามันเลย โอเคงั้น ลองทำวิธีนี้ดู มา ลองดู ขอให้ได้เด้อ ฉันอยากเป็น Ender Dragon มานานมากแล้ว3 2 1 ปูมเฮ้ยใช้ได้ เอาละ ขอให้มันได้ด้วยเถอะ เอาละ มา รู้สึกว่า Ender Dragon มันจะบั๊กกับ แบบนี้นะ เหมือนมัน วาร์ปได้เหรอ นี่ผมเป็น Ender Dragon แล้วโอ้นี่ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เป็น Ender Dragon แล้วนะครับผม นี่ โอเค โอ้โห สุดยอด ที่นี่มี Ender Dragon 2 ตัว นี่โอ้โหนี่ครับผมก็คือ โอ้โหตอนที่เราได้เป็น Ender Dragon นะครับผม ไหนดูพลังมันสิ นี่คล้ายกับตัวจริงเลย โอ้โหหรือว่าจะเรียกว่าใช่เลยก็ได้ นี่ปล่อยใส่ Enderman เลย โอ้โห สุดยอดมากเลยนะผม ไหนลองเป็น Enderman สิเอ้ยแกอยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆ เออ นี่ ตอนนี้ผมได้เป็น Enderman แล้วนะผม มาดูกันว่าความสามารถมันจะคล้ายๆกันอุ้ยอุ้ย warp ได้ ว้าว ว้าว รู้สึก ว้าว ประสบความสำเร็จ โอ้โห warp ได้ ว้าว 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 โอเค มา เรามาจบคลิปกับการเป็น Ender Dragon กัน เฮ้ย Ender Dragon ลงมาดิ เออ ฉันจะได้เป็นนาย เออ โอเค นี่ จบคลิปโดยการเป็น Ender Dragon จบคลิปแบบสวยๆครับผม โอเคมา สำหรับคลิปนี้โอ้ยไม่เห็นหน้าโถเอ้ยน้องไม่ต้องเห็นก็ได้ เห็นแค่ตัวก็พอ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม mod นี้ก็สนุกมากๆเลยนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ